สวัสดีค่ะ วันนี้เมโบบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองปราจีนบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับปราจีนบุรี มาสอนทำวิธีการทำริบบิ้นไว้อาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความเคารพอย่างเหมาะสม ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 1 นำริบบิ้นวัดขนาดริบบิ้นความยาว 40 เซนติเมตร หรือตามความถนัด ขั้นตอนที่ 2 ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางแยกริบบิ้นแล้วดึง ขั้นตอนที่ 3 สอดหางริบบิ้นไว้ใต้นิ้วชี้และดึงให้ตึง ขั้นตอนที่ 4 นำเข็มกลัดสอดเข้าไปที่หางของริบบิ้น ขั้นตอนที่ 5 สอดหางและผูกริบบิ้นระหว่างช่วงนิ้วชี้และนิ้วกลางตึง ขั้นตอนที่ 6 ผูกปมริบบิ้นใช้กรรไกรตกแต่งหางโบดำ ขั้นตอนที่ 7 ใช้ไฟแช็กกลหางโบดำเพื่อเก็บเศษได้ให้เรียบร้อย ริบบิ้นไว้อาลัยรูปแบบโบดำ ด้วยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดปราจีนบุรี และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองปราจีนบุรี ร่วมกับข้าราชการครูและบุคลากร ดำเนินการจัดกิจกรรมสาธิต จัดทำ และมอบริบบิ้นดำเพื่อถวายอาลัยสำหรับนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไปเพื่อติดแสดงความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมในกิจกรรม ขอบคุณค่ะ